ร้องหนุ่มแห่งปีนาทีนี้ยกให้เลยเจฟชาเตอร์พี่แจ็คบอกเนื้อคู่ใช่ไหมฝันถึงเขาบ่อยๆ
ใช่ฝันแต่ว่าตื่นออกมาโอ้ไม่เจอเขา
ไม่เจอสักทีเนี่ยคุณผู้ชมค่ะงานเยอะงานแยะล่าสุดไปโผล่บนเวทีคู่กับพี่ตูนบอดี้สแลมหลายคนบอกว่าโอ้ยช้างชนช้างกันไปเลยงานนี้นะมาเป็นแขกรับเชิญกวาดคำชื่นชมไปแบบใจฟูเลยค่ะนอกจากคำชมของแฟนๆบอดี้สแลมที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ย happy สุดๆแล้วอีกหนึ่งอย่างที่เจฟชาเตอร์ฟินมากก็คือการได้ประกบพี่ตูนบอดี้สแลมค่ะเจฟบอกว่าเอาจริงปลื้มพี่ตูนมาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วใช้เพลงบอดี้สแลมในการวอร์มเสียงมาตั้งแต่เพิ่งหัดร้องเพลงครั้งแรกๆก็เลยทำให้การขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้คือความสุขและก็ความภาคภูมิใจของตัวเองอีกหนึ่งอย่างในชีวิตนั่นเองค่ะ
ผมว่าหน้าผมน่าจะอยู่ในหน้าสื่อทุกวันแล้ว หน้าผมแบบ
บานมาก
คือบางทีก็ลืมร้องก็ได้เพราะว่าฟังเพลินมากแล้วเรารู้สึกมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเราไม่คิดว่าชาตินี้เราจะได้ฟังอะนะเพลงของเราในเวอร์ชั่นพี่ตูนร้อง โอ้โหมันฟินมาก เกือบลืมเนื้อเหรอครับลืมไปแล้วว่าร้องยังไง อยากจะบอกให้เขาได้รู้ว่าแบบเขาเป็น inspiration นะว่าแบบเขาเติมเต็มการแบบเป็นศิลปินของเราอ่ะเขาชื่นชมว่าเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยแต่การที่เราเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยเราก็เรียนรู้มาจากรุ่นก่อนๆนี่แหละรุ่น legend นี่แหละที่เราแบบเรียนรู้มาอะไรเงี้ย
ไปล่าแฟนคลับบอดี้สแลมมาได้เต็มไปหมด
ก็ยินดีต้อนรับ
โอ้โห เห็นจากมุมนี้ระยะนี้ยังรู้เลยว่าหล่อเพราะเขาผิวออร่าจริงๆคุณผู้ชมค่ะ